สวัสดีครับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือน มิถุนายนต้องบอกเลยนะครับในเดือนนี้นะครับ ดาวประจำตัวจะแยกออกจากดาวพระราหูนะครับและมีดาวพระอาทิตย์ ดาวศุกร์และดาวพระพฤหัสบดีสามดวงสุภเคราะห์ ร่วมพลังกัน เล็งมาที่ดวงชะตาของท่าน นะครับต้องบอกเลยว่านะครับเดือนนี้นะครับการเงินการทองมีมุมดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับนะเนื่องจากดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระพฤหัสบดียังเดินเล็งชะตา นะฮะ ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เป็นคู่มิตรกันไปจนถึงประมาณวันที่สิบห้ามิถุนายน ดาวดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัส นะร่วมกันเนี่ยนะครับ มันแปลว่าบางท่านจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินมีคนมาช่วยให้ได้เงินมีคนเอาเงินให้หรือว่ามีคนมาช่วยหาเงิน หรือว่ามันแปลว่ามีคนมาเกื้อหนุนสนับสนุนเรื่องเงิน มันแปลว่าหากจะมีการดำเนินการทางการเงินทุกประเภทนะครับเกี่ยวกับเงินเนี่ยนะฮะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตาได้เครดิตทางการเงิน มีโอกาสดีๆในเรื่องของเงินเงินทองทองเกิดขึ้นในชะตาบางท่านได้โชคจากเด็กจากบุตรหลานจากบริวาร บางคนได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามา หรือได้โชคจากลูกจากหลานบริวารมีข่าวดีจากลูกจากหลานจากบุตรบริวารถ้ามีนะบางท่านได้ลูกค้ารายใหม่อย่างเงี้ยบางท่านเกิดโปรเจกต์ใหม่เกิดโครงการใหม่การงานนะในช่วงนึงครึ่งเดือนแรกเป็นไปในทางที่ดีมีคนมาชักชวนไปทำงานหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงานมีคนมาส่งเสริมเรื่องงานหรือมีเหตุการณ์ทำงานใดๆหรือคุณจะทำกิจกรรมใดๆจะมีคนมาช่วยเหลือหากคุณจะขอความช่วยเหลือเกื้อกูลใดๆก็ตาม นะหลังจากวันที่สิบสี่ สิบห้าไปดาวงานโคจรเข้าสู่จุดมรณะไปหนึ่งเดือน ใครที่ทำบางท่านได้เดินทางไกลนะ เพราะเรื่องงานก็ได้ หรือบางท่านเนี่ยนะฮะได้ทำงานนอกออฟฟิศนอกสำนักงาน มันจะแปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังงานอาจจะมีเรื่องน่าเบื่อเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง นะฮะบ้างไม่อยากทำบ้างอะไรประมาณนั้นก็ได้หรือว่ามันแปลว่า บางคนย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานจะดีนะหลังกลางเดือนมิถุนาไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม แต่ว่าถ้าไม่ได้ย้ายไม่ได้เปลี่ยนอ่ะหรือไม่ได้ไปทำงานนอกออฟฟิศสำนักงานให้จดจัดโต๊ะจัดเก้าอี้จัดโต๊ะจัดทางทิศทางการนั่งใหม่ไม่ฉะนั้นการงานจะผิดพลาดเสียหายนะครับ หรือมีเรื่องอึดอัดคับใจเกิดขึ้นได้บ้าง จะมีการบุกเบิกอะไรบางอย่างที่ไม่ถนัดมากนักนับตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนไปสี่สิบห้าวัน มีการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆหรือได้ลิ้มลองลิ้มรสสิ่งใหม่ๆนะที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน นะก็เป็นไปได้นะฮะลักษณะของดวงดาวเนี่ย แล้วก็อีกมุมนึงเนี่ย บางท่านจะเกิดคดีความนะสี่สิบห้าวันไม่ฉะนั้นมันจะมีเรื่องให้คิดเรื่องหนี้สินท่านใดไม่มีหนี้ก็อาจจะไปคิดเรื่องหนี้ท่านใดมีหนี้แล้วอาจจะมีเรื่องให้จัดการเรื่องหนี้สินมากขึ้น หรือว่ามันจะแปลว่า อวัยวะบางส่วนหรือร่างกายของคุณเนี่ยมันได้ทำงานหนักนอนดึกหรือมันชำรุดหรือได้ออกแรงกายแรงกระทำค่อนข้างเยอะ นะฮะ ให้ระวังแบบสุขภาพบ้างนะครับ จะมีเหตุการณ์ให้ออกแรงออกกำลังออกกำลังกายออกแรงกายมากขึ้นก็ได้นะ ขยับเนื้อขยับตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มีศัตรูมีคนไม่ชอบหน้าคุณมีคนมาหมั่นไส้มีคนแบบผิดหูผิดตาก็ไม่ชอบแบบ แบบอยู่ดีๆไปเหลียวไปเห็นหน้ามันก็ไม่ชอบเราแล้วอะไรประมาณนี้ก็มีนะอันนี้ก็ต้องไปดูเอานะระวังท่าทางการแสดงออกต่างๆของคุณด้วยมันจะทะเลาะกับคนอื่นได้ง่าย จะได้เจอเพื่อนเก่าญาติเก่าคนเก่าๆ เป็น connection เก่าเป็นคนรู้จักเก่าๆเป็นเพื่อนเก่าญาติเก่าก็ได้นะฮะมีโอกาสได้เจอเจอ ในลักษณะของดวงดาวเนี่ย จะทำอะไรให้รีบทำนะงานใดๆเนี่ยจะจัดการได้สำเร็จภายในครึ่งเดือนแรก และบางท่านเนี่ยจะได้ลาภจากต่างเพศ ได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศ คือดาวดาวเรือนลาภะยังเดินเคลื่อนในจุดปัตตานีเนี่ยได้ลาภเพราะต่างเพศ ได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์หรือมีต่างเพศมาให้การหนุนหลังสนับสนุนหรือได้เงินจากเขาหรือเลขอายุแฟนอายุคนรักเนี่ยนำไปเสี่ยงดูในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย แต่ครึ่งเดือนหลังให้เสี่ยงเลขคนตาย นะฮะคนที่ล่วงลับไปแล้ว นะฮะแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยมีเงินพิเศษเข้ามาก็ได้นะใครที่มีรายได้จากออนไลน์จะดีมากนะฮะใครที่หาเงินร่วมกับคู่ครองคนรักต่างเพศดี บางท่านได้หุ้นส่วนได้คู่ค้าคู่ธุรกิจนะฮะมีคู่คนอื่นมาชอบด้วยนะได้เจอรักจากการทำงานด้วยในช่วงนี้หรือมีใครบางคนเอางานมาบังหน้าเพื่อคุยกับคุณหรือบางท่านได้ทำงานหรือเกิดกิจกรรมบางอย่างร่วมกับต่างเพศหรือได้ทำงานหรือได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นหมู่คณะจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีเน้นผลสำเร็จเป็นทีมจะดีมาก ในลักษณะของดวงดาวนะเป็นไปลักษณะนี้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นการดาวศุกร์ก็ยังเล็งจุดเกิดขั้นใดขั้นใดมีคู่คู่คู่คุณก็อาจจะแข็งข้อแรงใส่หน่อย ต้องออกงานไปทำร่วม นะต้องโฟกัสร่วมงานหรือไปปรึกษาหารือเรื่องงานซึ่งกันและกันคุณอาจจะมีการปรึกษาหารือเรื่องงานซึ่งกันและกันก็ได้ กับคู่ครองกับคนรัก หรือมีใครบางคนให้คุณได้เจอนะฮะมาทางงาน บางท่านเกิดรักลับๆนะหรือมันแปลว่ามีเรื่องยากจะเข้าใจซึ่งกันและกันกับต่างเพศ บางคน มันแปลว่าจะได้เงินแปลกๆได้เงินลับๆด้วยก็ได้รวมๆถึงเกิดรักลับๆหรือมีรักที่เปิดเผยไม่ได้ยังไม่ได้ก็ได้ นะฮะ บางท่านเจอรักออนไลน์อย่างเงี้ย มีเงินลับๆมีเงินใต้โต๊ะหรือได้ใช้เงินใต้โต๊ะได้ใช้เงินลับๆอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอันนี้ดวงคนเรามันไม่เหมือนกันต้องหาโหรเช็คเอานะอันนี้ทายรวมๆก็แนะนำถ้าท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นการอุปมาอุปไมยจากวันเดือนปีเกิดของคุณเขาแบบเอาถ้าต้องการแบบทายไม่ได้เอาใจก็แนะนำดูกับลูกศิษย์ ทายตามตำราบางคนเนี่ยรับไม่ได้รับตัวเองไม่ได้ก็มี <laughs> ดูดวงถ้าถ้าดูกับเขาทายตามตำราจริงๆนะฮะก็คือเขาจะทายพื้นดวงก่อนจากนั้นเขาทายอนาคตแล้วเขาก็จะตอบคำถาม พื้นดวงคือวาสนาก่อนตายมันอาจจะยังไม่ได้เกิดตอนนี้ก็ได้อย่างที่ผมบอกว่าบางคนมีเป็นพันล้านแต่รักษารับทรัพย์ตัวเองไว้ไม่อยู่ยังไม่ตกถึงลูกหลานเลยนะฮะก็โดนโกงโดนหลอกโดนลวงไปก่อน เพราะว่ารากชะตาเขาไม่ดีเป็นอำนาจ เป็นการอ่านหลักอุปมาอุปไมยดวงดาวมาอ่านกรรมโหราก็คืออ่านวันเดือนปีเกิดเรานั่นแหละเป็นตัวเป็นตัวชี้กรรมนะฮะ เป็นเครื่องมือในการอ่านกรรมอ่านวิถีของชีวิต นะครับเป็นหลักสถิติฉะนั้นท่านใดอยากจะดูเนี่ยก็แนะนำนะเนี่ย ดูกับลูกศิษย์เนี่ยเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงแบบเนี้ยให้ทางไลน์ ราคาก็จะถูกกว่าผมเยอะดูกับผมมันคิวยาวแล้วก็แพงด้วยนะมันไม่ต้องมาดูกับผมหรอกเพราะว่า พอดีมีหลายธุรกิจนะฮะก็เสียเวลานะ ก็ก็เลยไม่ดูแล้วนะก็คิดแพงหน่อยถ้าจะดู นะก็เนี่ย แม่นมากค่ะตรงหลายเหตุการณ์เลยเนี่ย เนี่ยคนนี้เขาส่งคลิปไปให้แล้วเนี่ยขอบพระคุณมากทำนายตรงมากๆเลยเนี่ย อันนี้ได้คลิปได้คลิปเสียงแล้วตรงกับชีวิตมากขอบคุณครับเนี่ย อันนี้ได้คลิปบอกขอบพระคุณมากๆทำนายตรงมากๆเลยนะคะเนี่ยก็ไปดูเอานะอันนี้ดูกับลูกศิษย์นะฮะส่งแบบไฟล์เสียงในไฟล์เสียงก็จะประกอบด้วยพื้นชะตาแล้วก็อนาคตหนึ่งปีว่าจะเกิดอะไรในหนึ่งปีเนี่ยเป็นภาพเด่นๆแล้วเขาก็จะตอบคำถามคุณ สำหรับท่านใดอยากจะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะรอฟังท้ายคลิปนะฮะสำหรับท่านใดอยากจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ลิงก์ไลน์แอดนะก็ไปสอบถามค่าครูเอานะฮะก็ราคาจากหลักหมื่นเหลืออยู่หลักพันนะก็เรียนจากวิดีโอในกลุ่มปิดนะฮะเรียนได้ตลอดชีวิตจนกว่า Facebook จะปิด จากไม่มีพื้นฐานจนพยากรณ์ดวงได้จากนั้นนะฮะท่านใดอยากจะได้ เครื่องรางวัตถุมงคลเอาไว้หนุนดวง เช่นคุณถ้าคุณค้าขายคุณเป็นคนค้าขายไม่ดีอะนะหรือว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า ไม่มีจุดดึงดูดนะครับ นะแล้วก็คุณเป็นคนที่ว่าแบบการเงินขัดสนตลอดเนี่ยนะฮะถ้าแบบอยากจะมีเครื่องรางเอาไว้หนุนดวงเนี่ยนะมันก็มีแต่โบราณที่เขาทำมานะอันนี้ผมก็มีเครื่องรางที่มาสร้างนะฮะจากพิธีกรรมโบราณตามครูบาอาจารย์ตามตำราโบราณ จริงๆผมไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกแต่ว่าผมก็พิสูจน์กับตัวเองมาหลายอย่างนะฮะมันอยู่ที่ใจเราถ้าเราศรัทธาจริงๆมันก็เกิดนะครับ มันเป็นตัวเชื่อมจิตกับจักรวาลนะเครื่องรางเครื่องรางมันเป็นวัตถุมงคล วัตถุมงคลที่ผมสร้างจะสร้างจากตำแหน่งดวงดาวที่ดีตามหลักวิชาโหราศาสตร์ และใช้พิธีกรรมโบราณนะฮะนั่นคือ พิธีกรรมที่ผมศึกษามานะฮะเป็นตำราโบราณที่มีมากว่า ห้าพัน ปีนะครับอย่างพระพิฆเนศรุ่นนี้รุ่นเศรษฐีนะครับ นะรุ่นนี้จะเป็นปางเศรษฐีนะฮะ นะก็เอาไว้ติดตัวเอาไว้ค้าขายนะบางคนได้ไปเกิดโชคลาภนะใครที่เป็นชอบเป็นนักเสี่ยง คือไม่ได้ซื้อหวยแล้วนอนไม่หลับนะก็ดีกว่าไม่มีนะนะอันเนี้ยลองไปบูชาดูบางคนได้ไปถูกหวยเป็นล้านก็มี นะพระศรีวลีก็เช่นกันเอาไปเสริมค้าขายอย่างเงี้ยนี่ก็ค้าขายก็ได้นะฮะ เนี่ยสองอันเนี้ยพระศรีวลีกับพระพิฆเนศเนี่ยค้าขายโชคลาภการเงิน หรือจะเป็นอันนี้จะเป็นอันนั้นก็หนุนดวงได้เกือบทุกด้านแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งอันนี้เป็นพระเครื่องเป็นพระมหาจักรพรรดิ รุ่นนี้เนี่ยด้านหลังเป็นยันกระทู้เจ็ดแบกเป็นมหายันโบราณที่เป็นเสริมดวงทุกด้านร้อยแปดพุทธคุณเลยนะครับอันนี้ก็ปลุกเสกในตำแหน่งดาวที่ดีนะครับ อันนี้พิธีกรรมเนี่ย สร้างเนี่ยสร้างพิธีกรรมดีมากนะฮะเอาไปคือไปบูชาได้เลยนะครับไปห้อยคอได้เลย เนี่ยอย่างบางคนเนี่ยบูชาพระศรีวลีไปเนี่ย เนี่ยบูชาพระศรีวลีของอาจารย์มาได้ผลมากถูกหวย มาได้เงินมาล้านกว่าบาทเนี่ยล้านสามเขาส่งมาให้ดูแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยซื้อรถด้วยเงินสด ในราคาเก้าแสน นี่เป็นประสบการณ์มีประสบการณ์เยอะเนี่ยเอามาให้ดูเด่นๆเฉยๆคร่าวๆอย่างคนที่บูชาพระพิฆเนศเนี่ย นี่เป็นความเชื่อของเขานะถูกหวยต่างประเทศกับแฟนรวมๆครึ่งล้านอัศจรรย์มากๆนี่ก็ไลน์มาบอก แต่บางคนก็แคปหน้าเลขบัญชีมาให้ดูนะกลัวไม่เชื่อ ก็มี เนี่ยได้เงินมาสี่แสนเนี่ยบูชาพระพิฆเนศเนี่ย เนี่ยก็แคปมาให้ดู นะอันนี้เครื่องรางจริงก็มีหลายอย่างหรือท่านใดอยากจะได้เครื่องรางต่างๆนะพวกยันส่วนตัวยันพิชัยสงครามอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เขียนอยู่นะ นะก็ต้องรอคิวหน่อย นะพวกยันต่างๆอ่ะนะครับ นะก็ลิงก์ไลน์แอดนะลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับวันนี้สวัสดีครับเนี่ย บางคนเนี่ยบูชา ยันไปเนี่ยเขียนจากดวงชะตาเนี่ยได้เงินมาหนึ่งล้านบาท เขาแคปมาให้ดูเนี่ย นะเขาบอกอัศจรรย์มากๆมันคือเรื่องจริงเนี่ยเขาเขียนยันกับผมไปเนี่ย นะครับแล้วก็ลองลองลองดูนะเครื่องรางก็เป็นวัตถุไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเองนะครับสวัสดีครับ